น้ำเป็นทรัพยากรที่มีความสำคัญต่อชีวิตคน พืชและสัตว์มากที่สุดนะครับ น้ำเป็นปัจจัยสำคัญ ในการดำรงชีวิตของมนุษย์ และเป็นองค์ประกอบที่สำคัญของสิ่งมีชีวิตทั้งหลาย ดังนั้นนะครับ น้ำจึง นับได้ว่ามีความสำคัญมากนะครับ ใช้สำหรับอุปโภคบริโภค ใช้ดื่มใช้ประกอบอาหารชำระล้างร่างกาย นะครับ และอื่นๆอีกมากมายนะครับ ใช้สำหรับเพื่อการเกษตร การเพาะปลูก การเลี้ยงสัตว์นะครับ และเป็นที่อยู่อาศัยของปลาและสัตว์น้ำ ต่างๆ ที่คนเราใช้เป็นอาหาร สิ่งเหล่านี้นะครับ จะขาดน้ำไม่ได้เลย น้ำเป็นแหล่งกำเนิดชีวิตของสัตว์และพืช คนเรามีชีวิตอยู่ได้นะครับ โดยขาดน้ำได้ไม่เกิน 3 วัน ถ้า เกิน 3 วันไปแล้วเนี่ย ทุกชีวิตก็จะอยู่ไม่ได้ นะครับ น้ำจึงยังมีความจำเป็น มากที่สุดนะครับ เกษตรกร ต้องการน้ำ ที่จะ ใช้หล่อเลี้ยงชีวิต ทั้งตนเอง ทั้งพืชและสัตว์ แหล่งน้ำจึงเป็นปัจจัยสำคัญประการหนึ่งนะครับ สำหรับเกษตรกร ท่านใดที่อยู่ใกล้กับ หนองน้ำคลองบึงต่างๆนะครับ ก็นับว่า ได้เปรียบ มากกว่าคนที่ อยู่ไกลจากแหล่งน้ำนะครับ ใครที่ ไม่ได้อยู่ใกล้แหล่งน้ำ จำเป็นนะครับจะต้องมีการขุดบ่อ เพื่อกักเก็บน้ำไว้ในที่ของตัวเอง ฉะนั้นนะครับ การขุดบ่อเก็บน้ำสำหรับเกษตรกร จึงมีความจำเป็นอย่างยิ่ง เพื่อที่จะ มีไว้สำหรับ ใช้ในเทือกสวนไร่นาของตัวเอง การขุดบ่อจึงมีความจำเป็นนะครับ แต่การขุดบ่อนั้นก็จะต้อง เลือกขนาดนะครับ เลือกปริมาณให้เหมาะสมกับพื้นที่ของตัวเราเอง การขุดบ่อ ต้องดูที่ความลึก เป็นสำคัญนะครับว่า มีความลึกเท่าไหร่จึงจะสามารถเก็บกักน้ำไว้ได้ ถ้าขุดบ่อตื้นเกินไป น้ำ ก็อาจจะ กักเก็บไว้ไม่ได้นะครับ หรือไม่ก็ไม่เจอตาน้ำ เรื่องนี้ก็ถือว่ามีความสำคัญนะครับ ความลึกจะต้องมากเพียงพอ ที่จะ รองรับน้ำได้ อีกประการหนึ่งก็คือความลาดชัน ความลาดชันของ บ่อเก็บน้ำนั้นจะต้อง ลาดชันไม่เกิน 45 องศานะครับ แล้วยิ่งถ้ามีความลึกมากๆเนี่ยจะต้อง ทำตะพักไว้สำหรับ บ่อเก็บน้ำด้วยเช่นกัน เพื่อป้องกัน การพังทลายของ ตลิ่งนะครับ เพราะถ้าเกิดเรา ขุดบ่อที่มีความชันมากๆเนี่ยเวลาฝนตกลงมาเนี่ย จะทำให้ดินจากขอบบ่อเนี่ยไหลลงไปที่ก้นบ่อได้ทำให้ตื้นเขิน เก็บกักน้ำได้ไม่มาก นะครับถ้าเราขุดบ่อแล้วทั้งทีจะต้องให้มีความลึกมีความลาดชัน แล้วก็มีตะพัก เอาไว้นะครับเพื่อชะลอการไหลของน้ำ เรื่องนี้ ถือว่าจำเป็นนะครับมีความสำคัญมาก บางคนอยากจะขุดก็ขุดนะครับ ไม่ ศึกษาหาความรู้ ขุดกันลึกๆแล้วก็มีความชันมากๆ เป็นผลเสียครับ จะต้องให้มีความลาดชัน ไม่มากนะครับ 45 องศานี่ถือว่า เหมาะสมนะครับแล้วก็ให้มีตะพัก เอาไว้ด้วย จะยิ่งดีนะครับ การขุดบ่อเก็บน้ำ มีความจำเป็นอย่างที่ได้กล่าวมาแล้วนะครับ เพราะว่า ในสภาวะปัจจุบันนี้นะครับ สภาพอากาศที่เปลี่ยนแปลงไป ฤดูกาลฤดูฝน ไม่เป็นไปตามฤดูกาลแล้ว ที่ผ่านมา เห็นได้ชัดเจนนะครับว่า เป็นปัญหาหนักสำหรับเกษตรกร ในวันที่ผมบันทึก วิดีโอนี้นะครับ เป็นเดือนที่ เข้าสู่ฤดูฝนแล้ว แต่ที่ผ่านมานะครับเกือบเดือนแล้วฝนไม่ตก แต่ก็ถึงฤดู ทำนาแล้ว หว่านข้าวกันแล้วนะครับ ต้นข้าวได้งอกขึ้นมาแล้วพอสมควร แต่ฝนไม่มาครับฝนทิ้งช่วง เรื่องนี้ เจ็บปวดสำหรับ ชาวไร่ชาวนามากนะครับ หว่านข้าวแล้วข้าวงอกแล้วแต่ฝนไม่มา ไม่แน่ใจว่า จะรอดหรือไม่นะครับ ต้องไปวัดดวงกัน นะครับ คอยฟ้าคอยฝนกัน นี่ก็คือความเสี่ยง อีกอย่างหนึ่งถ้าเราคอยแต่ธรรมชาติอย่างเดียวนะครับ สำหรับใครที่มีบ่อเก็บน้ำของตัวเอง แล้วเนี่ย ก็นับได้ว่า เกษตรกร เหล่านั้นก็จะรอดพ้นจากวิกฤต ของน้ำไปได้นะครับ ยิ่งนับวันไปนะครับสภาพอากาศ จะไม่มีวันกลับมาเหมือนเดิมแล้ว นะครับ ฤดูกาลเนี่ยไม่ต้องคาดหวังเลยครับว่าจะ ตกต้องตามฤดูกาลหรือไม่นะครับ ไม่สามารถจะคาดเดาได้ การขุดบ่อกักเก็บน้ำ จึงเป็นทางออกของเกษตรกรนะครับ ที่จะต้อง เตรียม เอาไว้สำหรับตัวเองโดยไม่รอธรรมชาติเพียงอย่างเดียวนะครับ เพื่อนๆเกษตรกร ต้องคิด ให้ดีนะครับ เพราะว่าฤดูกาล ของโลกเราเปลี่ยนแปลงไป เรียกได้ว่าไม่สามารถกลับ คืนมาสู่ เหมือนเดิมได้อีกแล้ว ต้องช่วยเหลือตัวเองให้ได้มากที่สุดครับ ถ้าเตรียมการดี เตรียมความพร้อมไว้ เป็นอย่างดี โอกาสที่เราจะ เจอกับวิกฤตก็จะน้อยลงนะครับ